วันนี้นะครับผมมีเทคนิคของการ step back แบบนักบาสมืออาชีพจากฟิลิปปินส์มาสอนกันเลยครับ โยกเข้ามาทางนี้ก่อนให้เขาหลงมาก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยถอยไป
So to demonstrate, go jab step.
ฮึบแล้วถึงไปได้เห็นไหมครับ ว้าว วันนี้นะครับผมมี
Let's go. I wake up to a little.
ทุกคนเรียกเธอว่าเด็กหญิงบาสเกตบอล นี่คือเด็กหญิงคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่ประเทศจีน และเธอเป็นที่รู้จักจากการที่ท่อนล่างของเธอเป็นลูกบาสเกตบอล รูปนี้โด่งดังเป็นไวรัลไปทั่วโลก เป็นรูปของเด็กหญิงที่สูญเสียขาจากอุบัติเหตุรถยนต์ตั้งแต่อายุ สี่ ขวบ ทำให้เธอและครอบครัวต้องหาวิธี ที่ทำให้เธอจะสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ด้วยตัวเอง ซึ่งนั่นก็คือพวกเขาได้เอาลูกบาสเกตบอลมาผ่าครึ่งและเอามาครอบท่อนล่างของเธอไว้ เธอใช้มือเดินแทนเท้า บวกกับการที่เธอมีท่อนล่างเป็นบาสเกตบอล ก็ช่วยให้เธอทรงตัว และทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันด้วยตัวเองได้อย่างคล่องแคล่ว จนคนในเมืองทุกคนต่างรู้จักเธอในนามเด็กหญิงบาสเกตบอล แต่ที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือ ถึงแม้เธอจะไม่มีขา แต่เธอก็เป็นนักว่ายน้ำที่เก่งมากๆ ซึ่งทุกคนก็น่าจะนึกออกว่าการว่ายน้ำโดยที่ไม่มีขาเนี่ยมันน่าจะลอยตัวได้ยากมากๆ แต่เธอก็สามารถทำได้ และเธอก็ยังเป็นนักกีฬาอาชีพที่ฝึกซ้อมเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันว่ายน้ำในพาราลิมปิกเกมส์ด้วย แน่นอนว่าเรื่องราวของเธอก็สร้างความประหลาดใจและแรงบันดาลใจให้กับชาวเน็ตจำนวนมาก ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ อย่ายอมแพ้กับชีวิตนะคะ ทุกคนเรียก